มดข่าวพาเพลินสวัสดีครับ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะครับทุกคน ไม่คิดว่าจะกล้าลงรูปนี้ สงกรานต์โพสต์รูปแมทในวันเกิด เป็นที่รู้จักกันดีกับนักแสดงหญิง ลูกครึ่งไทยนอร์เวย์กับสาวแมทภีรณีย์ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงตั้งแต่อายุ 13 ปี โดยคำชักชวนของโมเดลลิ่งที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง และมีผลงานสร้างชื่อเสียงกับผลงานโฆษณาครีมอาบน้ำสบู่ลัก ล่าสุดเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม 2564 เป็นวันคล้ายวันเกิดของสาวแมท ที่อายุครบ 32 ปี งานนี้หวานใจหนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์ได้โพสต์รูปคู่ พร้อมอวยพรสุดหวานด้วยว่า สุขสันต์วันเกิดนะจ๊ะคุณแมทภีรณีย์ ขอให้มีความสุขมากๆนะจ๊ะ วันเกิดปีนี้อดไปเที่ยวด้วยกันเลยนะ สถานการณ์ดีขึ้นค่อยไปเที่ยวด้วยกันใหม่นะ ติดของขวัญไว้ก่อนอีก 2 อาทิตย์จะมามอบให้นะจ๊ะ love you ฝ่ายชายก็ขอสาดความหวานจัดเต็มลงอินสตาแกรมด้วยการลงรูปคู่รัวๆ สาวแมทเข้ามาตอบคอมเมนต์ทันทีว่า เย่ ขอบคุณค่ะ นึกว่าจะลืมซะแล้ว #คิดถึงที่สุด เหล่าดาราคนในวงการบันเทิงร่วมอวยพรวันเกิดให้กับสาวแมท คาดว่าจะมีข่าวดีเร็วๆนี้แน่นอน สุขสันต์วันคล้ายวันเกิดนะครับคุณแมท ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ